สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถบ้านเทนะคะ ทุกท่านขับขี่ดีราคาไม่แพงนะคะ คันนี้เป็น TOYOTA CAMRY ค่ะ สองจุดสอง ตัวท็อป เบาะปรับไฟฟ้าได้นะคะ ทุกท่านภายในสวยสะอาด แอร์เย็นค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เป็นรถบ้านแท้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบนะคะ ช่วงล่างดีค่ะทุกท่านพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ สามารถวิ่งทางไกลได้สบายนะคะทุกท่าน รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power ค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ TOYOTA CAMRY นะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน ติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ